สวัสดีค่ะ ครัวแต้จิ๋วอาหารไทย - จีนนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำเมนูอาหารจานด่วนแบบง่ายๆอร่อยอร่อยค่ะ กะเพราไก่รสเด็ดนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยพริกกระเทียมตำ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปด้วยนิดหน่อยค่ะ ใส่เนื้อไก่ที่เราหั่นเป็นชิ้นลงไปผัดนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ไก่ของเราสุกนะคะ ค่ะ ถ้าหม้อแห้งไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำล้างโคกไปนิดหน่อยค่ะ ผัดทุกอย่างให้สุกดีนะคะ ค่ะ ไก่ของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ เพื่อนๆจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าชอบถั่วฝักยาวก็สามารถใส่ถั่วฝักยาวได้ค่ะ ผัดต่อนะคะ เพื่อให้หอมใหญ่สุกดีค่ะ ทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยชูรส แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำปลา เครื่องปรุงมีแค่นี้ค่ะ ง่ายๆ อร่อยๆค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ชิมรสตามที่เราชอบได้เลยค่ะ รสชาติได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ กะเพราไก่รสเด็ดของเราก็เสร็จแล้วค่ะ สีสวยหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ จะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะกระโปะไข่ดาวไข่เจียวลงไปเนี่ยคือ อร่อยสุดยอดค่ะ ก็เป็นเมนูอาหารจานด่วนที่ทำง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ สำหรับวันนี้ครัวแต้จิ๋วอาหารไทยจีนต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ